ต่างชาติแนะนำมาเที่ยวไทยต้องซื้อขนมแบบนี้กลับไปเชื่อว่าชาวไทยบางคนอึ้งเพราะเพิ่งเคยเห็นนะเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ คนไทยยังทึ่งนะคะ มีเว็บต่างชาติแนะนำมาเที่ยวเมืองไทยต้องซื้อขนมเป็นของฝากนะคะ คนส่วนใหญ่เพิ่งเคยเห็นทางเว็บไซต์ข่าวออนไลน์จากฝั่งเวียดนามได้แนะนำขนมที่ควรลิ้มลองเมื่อมาเยือนประเทศไทยนะคะ รวมทั้งซื้อติดมือเป็นของขวัญของฝากกลับไปให้คนทางบ้านด้วย สิ่งหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามหลงรักประเทศไทยมากก็คืออาหารที่มีเอกลักษณ์และอุดมสมบูรณ์ นอกจากจะได้เพลิดเพลินกับอาหารท้องถิ่นจานพิเศษแล้ว ผู้คนยังเดินทางมาเพื่อเลือกซื้อขนมอร่อยๆ จากดินแดนสยามประเทศแห่งนี้อีกด้วย โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ผู้คนเดินทางมาประเทศไทย พากันอวดขนมที่มีเอกลักษณ์พิเศษมากๆ นั่นก็คือขนมกะละแมนะคะ ที่ถูกห่อด้วยกาบหมาก มีชื่อเรียกว่าขนมกะละแมรามันนะคะ โดยยังให้ข้อมูลระบุรายละเอียดด้วยว่าขนมกะละแมรามัน คือขนมกะละแมที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ และห่อด้วยกาบหมากบรรจุกันแบบสดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ โดยปกติแต่ละแพ็คจะมีประมาณ ยี่สิบ ชิ้นราคาประมาณ สองแสน ดองนะคะ หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทไทยนั่นเองนะคะ จะถูกหรือจะแพงเนี่ยราคาขึ้นอยู่กับสถานที่ขาย หรือแบรนด์ของขนมนั้นๆอีกด้วยนะคะ ราคานี้ถือว่าสูงไปหน่อยนะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ว่าหลายๆคนยังหลงไหลในขนมชนิดนี้มาก และยินดีจ่ายเงินเพื่อซื้อกลับบ้านหลายสิบห่อค่ะ จากประสบการณ์ของหลายๆคนที่เดินทางมาประเทศไทยนะคะ ขนมกะละแมรามันสามารถแวะซื้อได้ในสนามบินก่อนขึ้นเครื่องกลับประเทศนะคะ จึงถือได้ว่าเป็นของฝากที่อร่อยและมีเอกลักษณ์นะคะ ความเป็นไทยอย่างแข็งแกร่งอีกด้วย ตามรีวิวของหลายๆคนนะคะ ที่ได้ลองลิ้มรสแล้วขนมชนิดนี้เมื่อปอกเปลือกที่ห่อออกจะมีความยืดหยุ่นมากๆนะคะ แต่กลับไม่เหนียวเหนอะหนะเคี้ยวหนึบๆแค่พูดก็น้ำลายสอแล้วนะคะ แต่จะมีความกรุบกรอบเล็กน้อย ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจนะคะ หากได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองไทยนี้ก็อย่าลืมซื้อขนมนี้ไปลองกันด้วยนะคะ เอาจริงๆไม่ใช่แค่ชาวเวียดนามนะคะ หรือชาวต่างชาตินะ คนไทยเองก็ชอบทานนะคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมเอ่ยขนมกะละแมนะคะกะละแมโบราณ หรือกะละแมรามันนะคะ คุณลูกค้าเคยทานกันไหมคะ ชอบหรือไม่ชอบเพราะอะไรนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ